สวัสดีครับ ผมชื่อพลานุภาพ บุพศิรินะครับ แปลง โคกหนองนาโมเดล กับพัฒนาชุมชนนะครับ ก่อนที่นี่จะเป็นทุ่งนาอย่างเดียวเลยครับ แล้วก็ปลูกแต่ข้าวอย่างเดียว ครับก็ใช้สารเคมีอะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ ส่วนตัวก็อยากคือที่นาเราก็ยังมีอยู่ เราไม่ได้ทำโคกหนองนาหมด นะครับ พื้นที่ประมาณ10ไร่เราก็ทำโคกหนองนาแค่3ไร่ นะครับ มันก็ยังเป็นนาอยู่นั้นเรายังมีข้าวที่ได้กินอยู่ แต่ตรงเนี้ยเราก็จะมีสิ่งอื่นๆมากกว่าข้าวนะครับ มีหน่อไม้ มีมะม่วง มีต้นไม้ใหญ่ มีไม้สักไม้ พะยูงมะค่าต่างๆหลายอย่าง ถ้ามีพื้นที่ก็เริ่มจากเล็กน้อยก็ได้ครับทำเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในบ้านของเราในครอบครัว ซึ่งตอนนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็อนาคตก็จะเปิดให้เป็นศูนย์เรียนรู้แบบมากยิ่งขึ้นให้คนทั่วไป ได้เข้ามาเรียนรู้ แล้วก็นำไปพัฒนา บนพื้นฐานเศรษฐกิจพอเพียงครับเพราะถ้าเรามี เราเนี้ยเป็นพื้นฐานในชีวิตในครอบครัวแต่ละคนนะครับ ก็สามารถอยู่ได้ นะครับแล้วก็ กินในสิ่งที่เราปลูกปลูกในสิ่งที่เรากินนะครับ ไม่ฟุ้งเฟ้อเกินไป เราก็สามารถอยู่ได้นะครับ ในทุกสภาวะเศรษฐกิจที่เจอ เพราะว่าเมื่อเศรษฐกิจที่มันถดถอยนะครับ เราก็ยัง มีกินเราไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ยครับ แล้วก็ในการทำโคกหนองนานะครับ เราก็ไม่ได้ทำแบบโดดเดี่ยวคนเดียว เรามีเครือข่าย เรามีเพื่อนๆที่มีแนวคิดแบบเดียวกันแปลงของแต่ละคน1ไร่บ้าง3ไร่บ้างนะครับ แล้วก็ในแต่ละเดือนเราก็จะมีเหมือนสัญจรไปเยี่ยมเยียนกันแล้วไปช่วยทำกิจกรรมร่วมกัน มีเนี่ยตรงนี้คือแซนด์วิชปลาเป็นอาหารเหมือนเป็น เพื่อผลิตแพลงก์ตอนเป็นอาหารให้กับ ปลา ธรรมชาติแล้วก็มีปุ๋ยหมักไม่กับกอง นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีหลายๆอย่างที่เราสามารถทำกิจกรรมร่วมกัน เรามีเครือข่ายเรามีเพื่อนๆที่มีความรู้แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกัน ก็ส่วนตัวที่ชอบโคกหนองนาคือมันคือความสุขอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นคนที่ชอบต้นไม้เยอะๆนะครับชอบต้นไม้เยอะๆมีความ พอเห็นต้นไม้ร่มรื่นเนี่ยมันก็มีความสุข ในเมื่อจิตใจเราดีนะครับ สุขภาพกายเราก็จะดีอะไรก็จะดีไปด้วยนะครับ เชิญชวนมาทำโคกหนองนาร่วมกันครับ โคกหนองนาโมเดลหมู่ที่5แปลงนี้ดีที่สุดครับ แปลงเดียวครับ